สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเยอะแยะเลยโอ้มีของเล่นที่แกะแล้วและก็ยังไม่แกะด้วยนี่แต่วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอะไรครับ PAW Patrol นั่นเองนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับเขาชื่อว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับเอ้ยเป็นสีน้ำเงินหรือจะเป็นสีขาวแดง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในกล่องเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นสีอะไรมาแล้วครับอ้าว นี่นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ แทนนี่ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขากันนะครับ ดูเปิดได้กี่ขั้นอ๋อ Baby Shark นะครับตุ๊ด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 อ๋อจะเต้นลักษณะแบบนี้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างนี่ไอตัวนี้ก็เต้นได้นะครับ นี่นะครับ เป็นวัวนะครับ นี่มีเขาด้วยนะครับ เขา เขาจะ มีไฟด้วยนี่มือมีไฟด้วยนะครับนี่โอเคมาดูตัวอื่นต่อดีกว่า นี่อันนี้ zebra นะครับ มีสองสีนะครับ ก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็สีเขียวนะครับนี่สีเขียวนะครับ นี่ตึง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  นี่นะครับ ต่อไปครับนี่ cow ครับก็เป็นเจ้าวัวสีแดง แล้วก็เจ้าวัว สีส้มนะครับ มาแล้วครับวิ่งแข่งกันเลยว้าวดูสิ ว้าวมันวิ่งชนกันแล้วครับ นี่แล้วก็มีไดโนเสาร์เจ้านี่คอยาวนี่เอาแก๊งไดโนเสาร์มาวิ่งกันดีกว่า นี่แล้วก็ ไทโนซอรัส โหดูนะครับวิ่งกันเป็นแก๊งเลย นี่อันนี้ก็คอยาวอีกหนึ่งตัว ส่วนเจ้านี่ก็เป็นเจ้าปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับทนถอย นี่ก็คือเจ้าเป็ดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย